กลอนเสภาขุนช้างขุนแผน หนังสือเรื่องขุนช้างขุนแผนนี้ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้โปรดเกล้าให้กวีในรัชสมัยของพระองค์ ตลอดจนพระองค์เองร่วมกันแต่งและทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น เป็นวรรณคดีที่มีคุณค่าทั้งในด้านความไพเราะและลีลาในการแต่ง ตลอดจนเค้าโครงเรื่องได้รับการยกย่องตามพระราชบัญญัติวรรณคดีสโมสร ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่าเป็นยอดของหนังสือประเภทกลอนสุภาพ และได้รับประทับตาราชลัญจากร รูปพระคเนศไว้เป็นเครื่องหมายของการยกย่องนั้นด้วย หนังสือเรื่องขุนช้างขุนแผนนี้ ไม่เพียงแต่เป็นวรรณคดีสำหรับอ่านกันเล่น เพื่อได้รับรสวรรณคดีเป็นเครื่องบันเทิงใจเท่านั้น หากแต่บางตอนในวรรณคดีเรื่องนี้ยังเป็นหลักฐานที่ให้ความรู้ในเรื่องราวความเป็นอยู่ของผู้คนและบ้านเมืองในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ สมกับที่มีคำกล่าวว่า วรรณคดีเป็นกระจกเงา สะท้อนภาพความเป็นไปของบ้านเมืองในยุคนั้นๆ ให้คนรุ่นหลังๆได้ทราบอีกด้วย ผู้แต่งกลอนเสภาขุนช้างขุนแผน กลอนเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน กวีได้ร่วมกันแต่งหลายท่าน หลายสำนวน แต่ก็สามารถประสานกันได้สนิท และที่น่าชมเชยมากที่สุดคือ กวีทุกคนสามารถรักษาบุคลิกภาพของตัวละครให้คงเดิมอยู่ได้ตลอดทั้งเรื่อง กลอนเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ไม่สามารถทราบถึงรายนามผู้แต่งได้ทั้งหมด มีเพียงบางตอนเท่านั้นที่ปรากฏผู้แต่งชัดเจนจากทั้งหมด 43 ตอน พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สุนทรภู่ ครูแจ้ง เนื้อเรื่องย่อ กลอนเสภาขุนช้างขุนแผน ณ เมืองสุพรรณบุรี กล่าวถึงครอบครัวสามครอบครัว คือ ครอบครัวของขุนไกรพลพ่าย รับราชการทหาร มีภรรยาชื่อนางทองประศรี มีลูกชายด้วยกันชื่อพลายแก้ว ครอบครัวของขุนศรีวิชัย เศรษฐีใหญ่ของเมืองสุพรรณบุรี รับราชการเป็นนายกองกรมช้างนอก ภรรยาชื่อนางเทพทอง มีลูกชายชื่อขุนช้าง ซึ่งหัวล้านมาแต่กำเนิด และครอบครัวของพันสอนโยธา เป็นพ่อค้า ภรรยาชื่อศรีประจัน มีลูกสาวรูปร่างหน้าตางดงามชื่อพิมพิลาไลย วันหนึ่ง สมเด็จพระพันวษา มีความประสงค์จะล่าควายป่า จึงสั่งให้ขุนไกรปลูกพลับพลาและต้อนควายเตรียมไว้ แต่ควายป่าเหล่านั้นแตกตื่น ไม่ยอมเข้าคอก ขุนไกรจึงใช้หอกแทงควายตายไปมากมาย ที่รอดชีวิตก็หนีเข้าป่าไป สมเด็จพระพันวษาโกรธมาก สั่งให้ประหารชีวิตขุนไกรเสีย นางทองประศรีรู้ข่าว รีบพาพลายแก้วหนีไปอยู่เมืองกาญจนบุรี ทางเมืองสุพรรณบุรีมีพวกโจรจันสอนขึ้นปล้นบ้านของขุนศรีวิชัย และฆ่าขุนศรีวิชัยตาย ส่วนพันสอนโยธาเดินทางไปค้าขายต่างเมือง พอกลับมาถึงบ้านก็เป็นไข้ป่าตาย เมื่อพลายแก้วอายุได้ 15 ปี ก็บวชเณรเรียนวิชาอยู่ที่วัดส้มใหญ่ แล้วย้ายไปเรียนต่อที่วัดป่าเลไล ต่อมาที่วัดป่าเลไลจัดให้มีเทศมหาชาติ เณรพลายแก้ว เทศกันมัทรี ซึ่งนางพิมพิลาไลยเป็นเจ้าของกัณฑ์เทศน์ นางพิมพิลาไลยเลื่อมใสมาก จนเปลื้องผ้าสบายบูชากัณฑ์เทศน์ ขุนช้างเห็นเช่นนั้น ก็เปลื้องผ้าห่มของตน วางเคียงกับผ้าสบายของนางพิมพิลาไลย อธิษฐานขอให้ได้นางเป็นภรรยา ทำให้นางพิมพิลาไลยโกรธมาก ต่อมาเณรพลพลายแก้วก็สึกแล้วให้นางทองประศรีมาสู่ขอนางพิมพิลาไลยและแต่งงานกัน ทางกรุงศรีอยุธยาได้ข่าวว่ากองทัพเชียงใหม่ตีได้เมืองเชียงทอง ซึ่งเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระพันวษาจึงถามหาเชื้อสายของขุนไกร ขุนช้างซึ่งเข้าไปรับราชการอยู่ จึงเล่าเรื่องราวความเก่งกล้าสามารถของพลายแก้ว เพื่อหวังจะพรากพลายแก้วไปให้ไกลนางพิมพิลาไลย สมเด็จพระพันวษาจึงให้ไปตามตัวมา แล้วแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพไปรบกับเมืองเชียงใหม่และได้รับชัยชนะ นายบ้านแสนคำแมนแห่งหมู่บ้านจอมทอง เห็นว่าพลายแก้วกับพวกทหารไม่ได้เบียดเบียนให้ชาวบ้านเดือดร้อน จึงยกนางลาวทองลูกสาวของตนให้เป็นภรรยาของพลายแก้ว ส่วนนางพิมพิลาไลยเมื่อสามีไปทัพได้ไม่นานก็ป่วยหนัก รักษาเท่าไรก็ไม่หาย ขลัวตาจูวัดป่าเลไลแนะนำให้เปลี่ยนชื่อเป็นวันทอง อาการไข้จึงหาย ขุนช้างทำอุบายนำหม้อใส่กระดูกไปให้นางศรีประจันกับนางวันทองดูว่าพลายแก้วตายแล้ว และขู่ว่านางวันทองจะต้องถูกคุมตัวไว้เป็นม่ายหลวงตามกฎหมาย นางวันทองไม่เชื่อ แต่นางศรีประจันคิดว่าจริง ประกอบกับเห็นว่าขุนช้างเป็นเศรษฐี จึงบังคับให้นางวันทองแต่งงานกับขุนช้าง นางวันทองจำต้องตามใจแม่ แต่นางไม่ยอมเข้าหอ ขณะนั้นพลายแก้วกลับมาถึงกรุงศรีอยุธยา และได้บรรดาศักดิ์เป็นขุนแผนแสนสถาน จากนั้นก็พานางลาวทองกลับสุพรรณบุรี นางวันทองเห็นขุนแผนพาภรรยาใหม่ ก็โกรธด่าทอโต้ตอบกับนางลาวทอง และลืมตัวพูดกล้าวร้าวขุนแผน ทำให้ขุนแผนโมโห พานางลาวทองไปอยู่กาญจนบุรี ส่วนนางวันทองก็ตกเป็นภรรยาของขุนช้างอย่างจำใจ ต่อมาขุนช้างและขุนแผนเข้าไปรับการอบรมในวัง และได้เป็นมหาดเล็กเวรทั้งสองคน วันหนึ่ง นางทองประศรีให้คนมาส่งข่าวว่านางลาวทองป่วยหนัก ขุนแผนจึงฝากเวรไว้กับขุนช้าง แล้วไปดูอาการของนางลาวทอง ตอนเช้าสมเด็จพระพันวษาถามถึงขุนแผน ขุนช้างบอกว่าขุนแผนปีนกำแพงวังหนีไปหาภรรยา สมเด็จพระพันวษาโกรธมาก ตรัสให้ขุนแผนตะเวนด่านที่กาญจนบุรี ห้ามเข้าเฝ้า และริบนางลาวทองเข้าเป็นม่ายหลวง ขุนแผนได้ทราบเรื่องก็โกรธขุนช้าง คิดจะแก้แค้น แต่ยังมีกำลังไม่พอ จึงออกตะเวนป่าไปโดยลำพัง คิดจะหาอาวุธ ม้า และกุมารทองสำหรับป้องกันตัว ได้ตะเวนไปจนถึงถิ่นของหมื่นหาญนักเลงใหญ่ ได้เข้าสมัครไปอยู่ด้วย เพราะหวังจะได้บัวคลี่ลูกสาวของหมื่นหาญ ได้ทำตัวนอบน้อม และตั้งใจทำงานเป็นอย่างดี จนเป็นที่รักใคร่ของหมื่นหาญ ถึงกับออกปากยกลูกสาวให้แต่งงานด้วย พอได้แต่งงานกับบัวคลี่แล้ว ขุนแผนก็ไม่ยอมทำงานร่วมกับหมื่นหาญ ทำให้หมื่นหาญโกรธ คิดฆ่าขุนแผน เพราะขุนแผนอยู่ยงคงกระพัน จึงให้บัวคลี่ใส่ยาพิษลงในอาหารให้ขุนแผนกิน แต่ผีพายมาบอกให้รู้ตัว ขุนแผนจึงทำอุบายเป็นไข้ ไม่ยอมกินอาหาร แล้วออกปากขอลูกจากนางบัวคลี่ นางไม่รู้ความหมาย ก็ออกปากยกลูกให้ขุนแผน พอตกกลางคืนที่นางบัวคลี่นอนหลับ ขุนแผนก็ผ่าท้องนาง แล้วนำลูกไปทำพิธี ตอนเช้าหมื่นหาญและภรรยารู้ว่าลูกสาวถูกผ่าท้องตาย ก็ติดตามขุนแผนไป แต่ก็สู้ขุนแผนไม่ได้ ขุนแผนเสกกุมารทองสำเร็จ จึงออกเดินทางต่อไป แล้วไปหาช่างตีดาบ หาเหล็กและเครื่องใช้ต่างๆ เตรียมไว้ตั้งพิธีตีดาบจนสำเร็จ ดาบนี้ให้ชื่อว่า ดาบฟ้าฟื้นใช้เป็นอาวุธต่อไป หลังจากนั้นเดินทางไปหาม้า ได้ไปพบคณะจัดซื้อม้าหลวง ได้เห็นลูกม้าตัวหนึ่ง มีลักษณะถูกต้องตามตำราก็ชอบใจ ได้ออกปากซื้อ เจ้าหน้าที่ก็ขายให้ในราคาถูก ขุนแผนจึงเสกหญ้าให้ม้ากิน และนำมาฝึกจนเป็นม้าแสนรู้ให้ชื่อว่า ม้าสีหมอก เมื่อได้กุมารทอง ดาบฟ้าฟื้น และม้าสีหมอก ครบตามความตั้งใจแล้ว ก็เดินทางกลับบ้าน คิดจะไปแก้แค้นขุนช้าง นางทองประสีมารดาห้ามปรามก็ไม่ฟัง ได้เดินทางออกจากกาญจนบุรี ไปยังสุพรรณบุรี ขึ้นเรือนขุนช้าง และได้นางแก้วกิริยาลูกสาวพระยาสุโขทัย ที่นำมาเป็นตัวจำนำไว้ในบ้านขุนช้างเป็นภรรยา แล้วพาวันทองหนีออกจากบ้าน ขุนช้างตื่น ได้ออกติดตามแต่ตามไม่ทัน ได้ไปทูลฟ้องสมเด็จพระพันวษา ให้กองทัพออกติดตามขุนแผน ขุนแผนไม่ยอมกลับ ได้ต่อสู้กับกองทัพ ทำให้ขุนเพชร ขุนราม ถึงแก่ความตาย กองทัพต้องถอยกลับกรุง ขุนแผนจึงกลายเป็นกบฏ ต้องเที่ยวเร่ร่อนอยู่ในป่า จนนางวันทองตั้งท้องแก่ใกล้คลอด ขุนแผนสงสารกลัวนางจะเป็นอันตราย จึงยอมเข้ามอบตัวกับพระพิจิตร พระพิจิตรได้ส่งตัวเข้าสู้คดีในกรุง ขุนแผนชนะคดี และได้นางวันทองคืน ขุนแผนมีความคิดถึงลาวทอง ได้ขอให้จมื่นศรีช่วย ขุนแผนถูกกลิ้วและถูกจำคุก แก้วกิริยาจึงตามไปปรนนิบัติในคุก วันหนึ่ง ขณะที่นางวันทองมาเยี่ยมขุนแผน ขุนแผนได้มาฉุดนางวันทองไป จนนางวันทองคลอดลูกให้ชื่อว่าพลายงาม เมื่อขุนช้างรู้ว่าไม่ใช่ลูกของตัวเอง จึงหลอกพลายงามไปฆ่าในป่า แต่ผีพลายของขุนแผนช่วยไว้ นางวันทองบอกความจริง และได้ให้พลายงามเดินทางไปอยู่กับย่าทองประศรีที่กาญจนบุรี พลายงามอยู่กับย่าจนโต ได้บวชเป็นเณร และเล่าเรียนวิชาความรู้เก่งกล้าทั้งเวทมนต์ คาถาและการสงคราม เมื่อมีโอกาส ขุนแผนได้ให้จมื่นศรีนำพลายงามเข้าถวายตัวเป็นมหาดเล็ก เมื่อมีศึกเชียงใหม่ พลายงามได้อาสาออกรบ และทูลขอประทานอภัยโทษให้พ่อเพื่อไปรบ ขุนแผนและนางลาวทองจึงพ้นโทษ ขณะที่เดินทางไปทำสงครามนั้นผ่านเมืองพิจิตร ขุนแผนจึงแวะเยี่ยมพระพิจิตร เมื่อพลายงามได้พบนางศรีมาลาลูกสาวพระพิจิตรก็หลงรัก จึงได้ลอบเข้าหานาง ขุนแผนจึงทำการมั่นหมายไว้ เมื่อชนะศึก พระเจ้าเชียงใหม่ได้ส่งสร้อยทองและสร้อยฟ้ามาถวาย พระพันวษาได้แต่งตั้งขุนแผนเป็นพระสุรินทร์ลือชัยมไหสูรภักดี ไปรั้งเมืองกาญจนบุรี และได้แต่งตั้งพลายงามเป็นจมื่นไวยวรนาถและประทานสร้อยฟ้าให้แก่พลายงาม จากนั้นก็ทรงจัดงานแต่งงานให้กับพลายงาม ขณะที่แต่งงานขุนช้างได้วิวาทกับพลายงาม ขุนช้างได้ทูลฟ้อง จึงโปรดให้มีการชำระความโดยการดำน้ำพิสูจน์ ขุนช้างแพ้ความ พระพันวษาโปรดให้ประหารชีวิต แต่พระวัยขอชีวิตไว้ ต่อมาพระวัยมีความคิดถึงแม่ จึงไปรับนางวันทองมาอยู่ด้วย ขุนช้างติดตามไป แต่พระวัยไม่ยอมให้ขุนช้าง ขุนช้างจึงถวายฎีกา พระพันวษาจึงตัดให้นางวันทองเลือกว่าจะอยู่กับใคร นางมีความลังเล เลือกไม่ได้ว่าจะอยู่กับใคร พระพันวษาทรงโกรธ จึงรับสั่งให้ประหารชีวิต แม้พระวัยจะขออภัยโทษได้แล้ว แต่ด้วยเคราะห์ของนางวันทองทำให้เพชฌฆาตเข้าใจผิด จึงประหารชีวิตนางเสียก่อน เมื่อถึงงานศพนางวันทองแล้ว ขุนแผนได้เลื่อนเป็นพระกาญจนบุรี นางสร้อยฟ้าได้ให้เถรขวาดทำเสน่ห์ให้พระวัยหลงไหล และเกลียดชังนางศรีมาลา พระกาญจนบุรีมาเตือน พระวัยโกรธ ล้ำเลิกบุญคุณกับพ่อ ทำให้พระกาญจนบุรีโกรธ คบคิดกับพลายชุมพล ลูกชายซึ่งเกิดจากนางแก้วกิริยา ปลอมเป็นมอญยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา หวังจะให้พระไวยออกมาต่อสู้ จะได้แก้แค้นได้สำเร็จ พระไวยรู้ตัว เพราะผีเปรตนางวันทองมาบอก พระพันวษาทรงทราบเรื่อง โปรดให้มีการไต่สวน พลายชุมพลพิสูจน์ได้ว่านางสร้อยฟ้ากับเถนขวาดได้ทำเสน่ห์จริง แต่นางสร้อยฟ้าไม่รับ จึงมีการพิสูจน์โดยการลุยไฟ สร้อยฟ้าแพ้ พระพันวษาสั่งให้ประหารชีวิต แต่นางศรีมาลามาทูลขอไว้ นางสร้อยฟ้าจึงถูกเนรเทศกลับไปเชียงใหม่ และคลอดลูกชายชื่อพลายยง ต่อมานางศรีมาลาก็คลอดลูกชาย ขุนแผนจึงตั้งชื่อให้ว่าพลายเพชร เถนขวาดมีความแค้นพลายชุมพล จึงปลอมเป็นจระเข้ไล่กัดกินคนมาจากทางเหนือ หวังจะแก้แค้นพลายชุมพล พระพันวษาโปรดให้พลายชุมพลไปปราบจระเข้เถนขวาดสู้ไม่ได้ ถูกจับตัวมาถวายพระพันวษา และถูกประหารในที่สุด พลายชุมพลได้รับแต่งตั้งเป็นนายหลวงฤทธิ์ เหตุการณ์ร้ายแรงผ่านไป ทุกคนก็อยู่อย่างมีความสุข ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี เราจึงมีความกตัญญูต่อบิดามารดาผู้ที่ให้กำเนิดเรา การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ สมัยก่อนเด็กผู้ชายจะเรียนหนังสือที่วัด วัดเป็นสถานที่ที่ผูกพันกับชีวิตของคนไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในสมัยก่อนจะมีการมัดจุกโกนจุกและนุ่งโจงกระเบนผูกขวัญรับขวัญ ผู้ชายมีการถวายตัวเข้ารับราชการ สมัยก่อนจะใช้สมุนไพรรักษาแผลและมีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สมัยก่อนเดินทางโดยเท้าและการขี่ม้า พ่อแม่ทุกคนรักลูกและยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อลูกได้ คุณค่าที่ได้รับจากเรื่อง คุณค่าด้านสังคม แนวคิดเกี่ยวกับสังคม คุณค่าด้านวรรณศิลป์ ลักษณะการแต่งกลอนเสภาขุนช้างขุนแผน กลอนเสภาใช้คำวรรคละ 7 ถึง 10 คำ เพราะเสภาเป็นกลอนขั้นเล่าเรื่องอย่างเล่านิทาน จึงใช้คำมาก เพื่อบรรจุข้อความให้ชัดเจนแก่ผู้ฟัง และมุ่งเอาการขับได้ไพเราะเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นคำในแต่ละวรรคอาจจะไม่เท่ากัน สัมผัสเหมือนกลอนบทละคร คือคำสุดท้ายของวรรคต้น ส่งสัมผัสไปยังคำใดคำหนึ่งในห้าคำ วรรคแรกของวรรคหลัง และไม่มีข้อห้ามเสียงสูงต่ำอย่างไร กฎนอกนั้นเหมือนกลอนสุภาพ ความจริงเสภาเป็นเรื่องของทำนองขับ จะใช้กลอน หก เจ็ด แปด เก้า หรือกลอนผสมก็ได้ กลอนเสภาโดยตรงจึงไม่มี ซึ่งมีลักษณะเป็นกลอนบทละครนั่นเอง แต่ไม่นิยมใช้คำนำ คุณค่าที่ได้รับจากเรื่อง คุณค่าด้านสังคม แนวคิดเกี่ยวกับสังคม คุณค่าด้านวรรณศิลป์